สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล ตอนนี้อยู่บนหินสามวาฬค่ะ อยู่บนหลังหินปลาวาฬ ตัวพ่อ อันนู้นตัวแม่ เดี๋ยวเราจะเดินลง ตอนนี้เราเดินอยู่บนหลังปลาวาฬ วาฬหินวาฬ สองข้างนี่เป็นอันป่าหน่อไม้ไร่ค่ะพี่น้อง ไกด์เพิ่นบอกว่า ถ้ามาตอนหน่อไม้ก็เก็บหน่อไม้ไปกินได้ว่าซั่นว่า ถ้าเรามาตอนนี้ก็รู้สึก หน่อไม้มันจะหมดหน้าพอดีเนาะ หลังวาฬนะคะ หินวาฬ เดี๋ยวลงถึงข้างล่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าทำไมเขาถึงเรียกหินสามวาฬ นั่นตัวลูกค่ะ ตัวลูก ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นตัวพ่อ อยู่ข้างหลังพี่ดุษณีเป็นตัวแม่ นั่นตัวลูก อยู่ด้านซ้ายมือ ตัวพ่ออยู่ตรงกลาง จะมีทางเดินลงไปค่ะ ทางเดินลงไป สองข้างทางจะเป็นต้นไร่หน่อไร่ หน่อไม้ไร่นั่นแหละพี่น้อง คนอีสานเอิ้นหน่อไม้ไร่นี่ มันเบิดหน้าฝนแล้วมันก็เลยเบิดหน่อ ปกติเพิ่นก็บอกว่า ถ้ามาช่วงฝนตกมาช่วงหน่อไม้ออกกะเก็บไปกินได้ ตามอัธยาศัย โอ้ พี่ดุษณีก็บ่เคยนึกเคยฝันดอกว่า จะได้มาไกลถึงขนาดนี้ ประมาณ 7-8 กิโลจากที่จุดผ่อนผัน จากจุดที่ลงทะเบียน 520 บาท ขึ้นมากันสี่คน แล้วมาถึงนี่อีกกว่าจะเดินมาถึงเป็นกิโล อุ้ยแข็งแรงค่ะ ก็จะขอพร สุขภาพแข็งแรง นี่ไงหนทางที่เดินไปวาฬตัวแม่ วาฬพ่อทางนี้ วาฬแม่ทางนี้ค่ะ วาฬพ่อคือที่เราอยู่นี่ ตรงนี้ ตรงที่เดินไปที่วาฬตัวแม่นะคะ เป็นยังไง เป็นเหมือนถ้ำระทึก เป็นยังไงมั่งคะ เดี๋ยว
สวยดีค่ะ
สวยดีเนาะ ใช้โดรนถ่ายภาพ เดี๋ยวเดินกลับค่ะเพื่อนๆ วาฬ เขาเรียกวาฬ วาฬตัวพ่อ วาฬตัวแม่เนาะ เอา หันหน้าไปสองข้างทาง หน่อไม้ไร่มันตะอ่อนซ้อนเนาะ ถามอันผู้เพิ่นพาขึ้นมาเพิ่นบอกว่าคันหน้าอันหน่อไม้เขาก็ไปเก็บหน่อไม้ เขาก็ได้หน่อไม้กันไปกิน เป็นหน่อไม้ไร่ค่ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้ไร่ บ่หน่อไม้เลี้ยงแบบบ้านพี่ดุษณี มียามีหยังหลายสารพัด หลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละ ที่คนที่ปรารถนา เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดบึงกาฬนะคะ ว้าย พี่ดุษณีจะขออนุญาตเพื่อนๆทำคลิปสั้นเนาะ เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ตอนขึ้นมา ขาขึ้น ก็จะมีอัดคลิปประมาณ 3-4 นาที เดี๋ยวพี่ดุษณีให้สัญญาณดีๆ เดี๋ยวจะลงให้ดูเป็นช็อตๆในระหว่างขึ้น ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ